สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DOCTEI Channel นะครับ DOCTEI พบกับผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างหรือว่าหมอเต้ยนะครับ ตอนนี้พี่หมออยู่ที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษนะครับ จริงๆจะมาเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำ vlog หรืออะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าไหนๆมีโอกาสได้มาเมืองที่แบบว่าไม่ค่อยมีใคร ได้มานะครับ แล้วก็อยู่กับน้องเดียวนะครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่คือ tour guide ของพี่หมอวันนี้นะครับ <laughs> เดียวเป็นหมอ endocrine นะครับเรียกว่าหมอต่อมแล้วกันหมอต่อมรักษาเกี่ยวกับอะไรนะเดียวส่วนใหญ่
พวกเบาหวานไทรอยด์ฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกเบาหวานอะไรทั้งหลายใช่ ใช่ครับ ใครไม่สบายเป็นเบาหวานเป็นฮอร์โมนแปรปรวน <laughs> อะไร menopause อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาหาน้องเดียวที่เมือง Durham Durham นะครับ
เดี๋ยวเริ่ม
หรือ Durham นะครับ ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เรากำลังจะเดิน เราเพิ่งตื่นอ่ะเพราะเมื่อคืนเราดื่มเยอะมากเลยหน้าเราบวมมาก เดี๋ยว <laughs> เราจะไปหาข้าวเช้าทานกันนะครับไป
มีร้านอาหารอินเดีย
เมื่อกี้หมอเดียวบอกว่าเมืองเดอรัมนะครับ เป็นเมืองนักศึกษาถูกไหมครับ
ใช่เป็นเมืองมหาวิทยาลัยเก่าแก่
ส่ วนใหญ่ก็คือเขาก็มาเรียนหนังสือกันที่นี่ เพราะฉะนั้นเวลาเดินไปตรงไหนเนี่ยเราก็จะเห็นแต่พวกเด็กนักเรียนนะครับเต็มไปหมดเลย เด็กนักเรียน นี่ครับ ตรงนี้เป็นสะพานที่เรากำลังจะข้ามไป ตรงนั้นเป็นโบสถ์นะครับ
จะมี cathedral กับ castle ฝั่งขวามือ
Cathedral Castle นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหลังจากกินข้าวเช้าก่อน อันนี้คือแม่น้
ไม่รู้
ำเจ้าพระยาที่เดอรัมนะครับ เดอรัม แม่ <laughs> น้ำอะไรไม่รู้ ตรงนี้เป็นตลาดนัดนะครับ ชิลมากอากาศ วันนี้คือไม่ร้อนไม่หนาวเลย แต่มีลมหน่อย ตลาดนัดก็จะอยู่ รอบๆบริเวณรูปปั้นนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหลังนั้นเป็นโบสถ์ Durham Market นะครับ อันนี้รูปปั้นใคร
ไม่รู้
ไม่รู้อีกนะครับ ถามหมอเดียวหมอเดียวไม่รู้
เป็นบล็อกเกอร์ต้องกินร้าน ดัง
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Flat White Kitchen นะครับ เดียวบอกว่าเป็นร้านดังเพราะว่าคนต่อคิวยาวลงไปถึงตรงนู้นเลยปกตินะครับ แต่วันนี้เราอยู่ท้ายแถวอยู่หน้าร้านเลย เดี๋ยวเราเข้าไปหา brunch ทานกันก่อนครับ รอมา จะ 30 นาทีแล้วนะครับ แถวเพิ่งขยับไป หนึ่งที่ อยากกินแล้วอยาก ตอนนี้ได้ที่นั่งแล้วนะครับ แต่ว่าอาหารนานมากสั่งไปแล้วก็นั่งรอต่อไปนะครับ เป็นแนวแบบชิลๆค่อยๆทำไป อยากกินก็นั่งรอไป <laughs> ตอนนี้สำรวจเมนูไปหมดแล้วนะครับ ดูไปถึงของหวานแล้ว เดี๋ยวจะสั่งของหวานด้วย น่ากินมาก
อุ้ยดีจังเลย
อาหารมาแล้วหลังจากนั่งรอไปเกือบครึ่งชั่วโมง อันนี้อะไรอะเดี๋ยว
Royal Egg Royal
Egg Royal นะครับ จริงๆเป็นอาหารเช้านะครับ แต่ว่าผมกินเป็นอาหารเที่ยงแล้วครับ เป็น Korean Chicken Burger นะครับ ทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> จะเรียกว่า brunch แต่ว่ากว่าจะกินเสร็จก็เที่ยง ก็เลยกลายเป็นข้าวเที่ยงไปแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นเนินกันไปนะครับ ไปที่ Cathedral นะครับ เป็นโบสถ์ใหญ่เป็นมหาวิหารนะครับ แต่ว่าทางเดินเนี่ยมันเป็นทางเดินแบบ ทางชันอย่างเงี้ยขึ้นไปอะนะครับ ก็ กินมาเต็มที่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็คงจะย่อยหมดพอดี ทางชันมาก ใหญ่โตมโหฬารอยู่ข้างหลังนะครับ Castle นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาลัยนะครับ มหาลัยนี้เลยใช่ไหม Durham University
Heritage Site
โอ้ Durham Castle University Welcome
1.45 tour time 1.45
อ๋อ มีเวลาเข้า โซเอาไปแล้วตอนเที่ยง เข้าได้อีกทีหนึ่งตอนบ่ายโมง 45
มันก็ไปถามเขาก่อนไปซื้อตั๋วไว้ก่อน
โอเค นี่นะครับ ได้ตั๋วเข้าไปเยี่ยมชม Castle Tour แล้ว แต่ว่าจะเป็นเวลาบ่ายโมง 45นะครับ
อืม
ถ้าเป็นนักศึกษาก็ได้บัตรลดอีก เมื่อกี้เขาก็บอกว่าหน้าอ่อนเหมือนนักศึกษาเลย <laughs> แต่ไม่มีบัตรนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไป Cathedral กันก่อน ข้างหน้านี้เลย ข้างในก็ใหญ่มากนะครับ The Royal Arms of Elizabeth I นี่นะครับ เก่ามาก มุมนี้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเซลฟี่ก่อน อ้าวดูเพดานข้างบนครับ สวยงามมาก
จริงๆตามแนวเราว่าไปถ่ายข้างนอกน่าจะดี
สว่างข้างในเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหลังโบสถ์ดู เห็นว่ามี museum นะครับ ตรงนี้คือ
5 ปอนด์
museum นะครับ ค่าเข้า5 ปอนด์ แต่ดูแล้วข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ไม่เข้าแล้วกัน เดี๋ยวเรารอไป ทัวร์ในมหาวิทยาลัย นี่ก็คือป้ายหลุมศพทั้งนั้นเลย
ส่วนหนึ่งของมหาลัยเปล่านี่คือสนามแบดสนามเทนนิส
โอเค ข้างหลังของมหาลัยเมื่อกี้เดินดูรอบโบสถ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะ ต่อคิวเข้าไปดูในทางมหาลัยนะครับ Durham University ซึ่งเป็นส่วนของ Castle ด้วย พูดง่ายๆคือนักเรียนเขาเรียนอยู่ในปราสาทนะครับ เราซื้อบัตรมาเรียบร้อยอยู่ เวลา บ่ายโมง 45 เราก็จะเข้าไป แล้วเมื่อกี้นะครับ ตอนที่เราเดินอยู่ใน Cathedral เนี่ยรู้สึกคุ้นๆไหมว่ามันเหมือนฉากถ่ายหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ใช่แล้วนะครับDurham Cathedral เนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาใช้ถ่ายทำแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย เพราะฉะนั้นหลาย ๆ จุดที่เดินดูข้างในเมื่อสักครู่เนี่ยแบบคุ้นตาคุ้นหน้ากันทั้งนั้นเลย เออมันเป็นแบบ เก่าเก๋ามากเลย แต่ว่ามันมีความขลัง แล้วก็ด้วยบรรยากาศอากาศเย็น ๆ แล้วก็เขาก็มีเขาเรียกอะไรเขาสวดมนต์อยู่ด้วยครับ มันก็ดูขลังดี ตอนนี้จะเข้าไปดูข้างใน ชีวิตนักศึกษาในปราสาทนะครับ
So you see that different stone in the tower, and that's how you see that different parts were added at later times. You also see in that tower different coat of arms. So every Prince Bishop had their own coat of arms.
Okay, please stay within the barriers that are up. So if I could just move
อืม
boss right here, thank you.
Musty.
As they're currently restoring it after a motorbike burst a few weeks ago, so please stay within the barriers so there's no extra damage. I'm just going to do some art.
Branding is chalked over ancient shit, aren't it?
อืม อืม
ว้าว
Okay, so welcome in the Dunstall Gallery. So this is the part that was added by Prince Bishop Dunstall in the 16th century. So Prince Bishop Dunstall is also a very special Prince Bishop that lived.
ใช่แต่โดนล้มราชวงศ์เลย
ตัดขอบเลยจ้า
เอาเงินประชาชนมาใช้
เอ๊ะ คุณไหมประเทศอะไร หีบไม้ขนาดใหญ่มาก
เก่าแก่มากเวอร์
เก่าแก่มาก
นี่คือพังเลยเนี่ย
ข้างในนะ
แต่อังกฤษเขาเก็บหมดเลยนะ ของไทยเราบางทีไม่ค่อยเก็บ ชอบเก็บชอบ ของเก่า
อันนี้ก็เป็นฉากในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับ ใช่ไหม ที่โต๊ะยาวๆที่เด็กๆพ่อมดแม่มดมานั่งกินข้าวกัน หลังจากที่เราทัวร์มหาลัยเสร็จแล้วนะครับน้องเดียวจะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวพาไปนั่งคาเฟ่อะไรเงี้ย
คาเฟ่นะครับ ดื่มแอลกอฮอ
คาเฟ่ and bar
ล์คาเฟ่ and bar นะในเมือง
ใช่
เพราะว่าคนอังกฤษเขาอากาศมันเย็นเนาะมันต้องดื่มนิดนึงนะ
ใช่ช่วงบ่าย
ใช่ใช่แล้วเนี่ยเราก็ดื่มกันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุด ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงเนินนะครับ จาก โบสถ์ข้างหลัง ก็เดินลงเนินกันไป เพื่อไปหาที่
ไปในเมือง
นั่งชิลในเมืองกันนิดนึง
และพวกเราไม่ซื้อก็ได้นะ
เนี่ยครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสามเองเนาะ แต่ว่าเขาเริ่มผับเริ่มบาร์กันแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยมาตอนกลางคืนดีกว่า ตอนแรกนะครับ ก็คิดว่าเดอร์แฮมเนี่ยเป็นเมืองที่แบบคนไม่น่าจะมากันเยอะนะ แต่รู้ไหม นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลย พี่หมอคิดว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักเมืองนี้นะครับ มันก็ niche นิดนึงอ่ะ เป็นเมืองที่แบบ ต้อง unseen อ่ะ คนเยอะตลอด ทุกเส้นทางเลย ทั้งฝรั่งไทยจีนอินเดียมาเพียบ อากาศดีด้วย นั่งพักเหนื่อยกันนะครับ
Cheers ครับ
นะครับ ตั้งใจว่าแค่จะแวะทานอะไรเบาๆกันนิดนึง ก่อนที่จะไปเที่ยวต่อ อ่ะ มาสั่งเครื่องดื่มแล้ว แล้วก็ มาเจอกะละมังใหญ่นาโช สงสัยอิ่มไปถึงตอนเย็น
ใช่
นี่คือ Dirty Nacho นะครับ Dirty Dirty Nacho โอ้โห ดูสิซอสมันน่ะ ชีสมันน่ะ โอ้ my god ดูสิ อร่อยมาก กิน
ไม่หมด
กินไม่หมด เยอะมาก โอเค หลังจากนั่งพักดื่มไวน์เรียบร้อยแล้ว น้องเดียวจะพาไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวไปใน City Center แล้วกันครับ
ไปเดินดูในเมืองนะครับ วันนี้นักเรียนออกมาเดินกันเพียบเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู มีแต่ ยุวชนอายุน้อยนะครับ ไปทางนี้ ตอนนี้แค่4 โมงเย็นนะ แต่ว่ามืด มืดครึ้มมาเรียบร้อย บรรยากาศของอังกฤษก็จะประมาณนี้ใช่ไหมน้องเดียว
เป็นฤดู autumn ละ จาก summer เข้า
อ๋อ
autumn
ก็จะมืดเร็ว
ใช่ แล้วเดี๋ยวพอ winter ก็จะมืด4 โมงเย็น
โอ
อื้ม
อันนี้4 โมงก็เริ่มมาแล้วเริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในเมืองกัน
สวยเนาะ
ครับ Only you can write the next page คำคมประจำวันนี้
กลม
ตรงนี้เรียกอะไรอะครับ ไม่รู้
กาล่า
กาล่า อ๋อโรงหนัง
ใช่
นี่นะครับโรงหนังกาล่าเดอแฮม
ต้องมี
โซนวัยรุ่นนะครับ ตรงข้างล่างนี้ก็เป็นสถานที่ hang out เป็นบาร์
ถ้าจะมา dance ก็ ตรงนี้
เต้นรำได้ครับ กับบาร์บาร์ ผับบาร์เพียบเลย
ตั้งแต่หัววันปะ
นี่ขอย้ำว่านี่คือ 4-5 โมงเย็นเท่านั้นนะครับเริ่มแบบเริ่มบาร์กันแล้ว เริ่มแน่นร้านละ
ไม่เคยมาเลย
ตอนนี้นะครับหลังจากออกจาก Irish Pub มาเรามาทานข้าวเย็นกัน เป็นร้านอาหารอิตาเลียนใช่ไหม นี่ครับ ชื่อร้านนะครับ ก็ ตั้งแต่ปี 1996 แล้ว ลาสปาเกตตาล่าตาต้าอะไรก็ไม่รู้ คนเยอะมาก มีสลัดนะครับ เป็นซีซ่าสลัดแต่ว่าใส่เป็นเนื้อกุ้ง โอ้ แซลมอนนะ อันนี้ก็คือพาสต้าของเราพอดีร้านมันเป็นแบบบรรยากาศจุดเทียนนะมันก็จะเห็นความอร่อยได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน โอ้โห อาหาร ทานหมดเกลี้ยงเลยนะครับ อร่อยไหมเดียว ใช้ได้ไหมใช้ได้เนาะ อันนี้ก็คืออิ่มมาก เมื่อกี้เราสั่งเป็น คล้ายๆเป็นแบบสเต็กแซลมอนนะครับ แล้วก็มีซีซ่าสลัด แล้วก็เป็นพาสต้า ใส่ไส้กรอกกับเบคอนนะครับ อร่อยมาก วันนี้คือแบบ อิ่มสุดๆ แล้วก็เยิ้มสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่าโดนน้องเดียวมอมไวน์นะครับ กินตั้งแต่หัวค่ำมาจนถึงตอนนี้เลย เรียกได้ว่า ไม่ไหวแล้วนะครับ ยังไงก็ขอจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ <laughs> คือพี่หมอเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ ใครชอบ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามกันใหม่ใน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs>